สวัสดีทุกคน ผมแค่แวะมาบอกว่า นี่เป็นแค่ความมันเล็กๆ ที่ผมตัดมาจาก stream สดของผมเท่านั้นเอง ซึ่งถ้าคุณอยากรับชมความสนุกแบบเต็มๆก่อนใคร สามารถมารับชมได้ที่ Twitch TV/FIFA ท้าเกรียน ทุกวันเวลา2 ทุ่มที่นี่ที่เดียวครับผม ไปละเจอกัน
เอาเรื่องไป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 
หนองน้ำผีเวล3ว่ะ
หมดเลยทุกคน
นี่มันหนองน้ำมาเลยหนองน้ำกูเล่นเด็กแว้นแม่งให้กูสวดอย่างเดียวเลยกูเล่นผู้หญิงดีกว่าเจอกัน
นี่มัน
ไอ้สัตว์ แต่ผู้หญิงคนนี้มันมีแบบว่า skill แบบโอ๊ยโอ๊ยเวลาโดนตีไงเข้าใจปะ
อันนั้นก็ส่วนตัวครับ
เข้าใจปะ เออ
พิธีอยู่นี่นะเจ๊ะ
อุ้ยผีอยู่นี่นะจ๊ะเจอกูก่อนเพื่อนเลยจ้ะเจอกูก่อนเพื่อนเลยจ้ะ อันแน่เปิดโล่ไหมไม่เปิดกูก็ฟาดก็ให้กูไปละ ผีอยู่นี่จ้ะ ผีตามแล้วจ้ะฟาดหนึ่งดอกสวยครับ
อ้าวผีเหรอฟาดแม่งไปอีกหนึ่งดอกอ่ะ
พี่ไปพี่เดี๋ยวผมส่งให้ผมส่งให้
โอเคโอเคโอเคต่อไปต่อไป
ตรงนี้มียันตรงนี้มียันดูสีม่วงสีม่วงมียันวิ่งทะลุ
เฮ้ยอย่าลืมของ
ม่วงโอเคโอเคโอ
ได้เลย
อย่าลืมของทองอย่าลืมของทองทำพิธีด้วย
เคโอเค
สีม่วงมียันวิ่งทะลุได้เลย
ผีมันไล่ไวมากมันไม่ไล่ทุบประตูหรืออะไรเลย
ไม่ผีมันกวกโปรดทราบ
ปาด ปาดสองที
ทุกคนโปรดทราบผีก
ติดยันติดยัน
วิ่ง
วกนะฮะ
สวย
เลยทิ้งเลยทิ้งเลยอย่าวิ่งรอ
กำลังไปกำลังไปทิ้งอยู่
โดนกูไปอีกโดนกูไปอีก
หันหลังแล้วหันหลังแล้ว
ผีมาแล้วผีมาแล้ว
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
งั้นมุดรูไปเลยก็แล้วกันมุดตุ่ม เฮ้ย อะไรอะไร
ยาไปทิ้งในที่เด็ก
ผีลบผีลบ
ของทอง
มาดิอุ้ยมันฟันสวนว่ะเจอกันเฮ้ยกูเป็น
นะ
กระแสทารา
ผู้หญิงทำไมกูต้องมาจุกแต่พอเราเป็นเด็กแว้นกูแม่งต้องไปสวดงงมากตอนนี้ไอ้เหี้ย เฮ้ยผีมันเอากูอย่างเดียวเลย ว้าย
อยู่ปิงเด้อผี
ไม่ทำไมผีวิ่งกูเวลากูเป็นเด็กผู้หญิงกูไม่เข้าใจ
ผมบอกได้แค่ว่าตัวนี้มันคลั่ง
มันเรียกร้องเหรอ
เริ่มปุ๊บไล่ปั๊บเลยไม่พังประตูไม่พังบ้าน
อ้าวอ้าว
บ้าน ไอ้นี่มันคลั่ง
สบาย
ห่วยเอ้ย
สบาย
เจอฟีฟ่าท้าเกียรติ
ห่วยเอ้ยไม่คือทำไมกูเป็นผู้หญิงแล้วกูได้จูกวะแต่กูเป็นเด็กแว้น
กิน stamina กินเลยไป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 
กูเป็นเด็กแว้นกูแม่งไม่เคยได้จูกกูงงมาก เหี้ย
ไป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 
มึงจะเอาเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
เย็ดแม่ ทำพิธีหน่อย
รับทราบครับ
ตอนนี้ขาดตะปูโอเคโอ
ขอตะปูขอตะปู
มากับผมมากับผมมากับผม
เคเดี๋ยวตะปูไปสานต่อให้
ยังอยู่กับผมอยู่
ขอตะปูขอนะกูจะไปสวด
ไอ้บอสไอ้แหบวิ่งยาวๆแหบวิ่งยาวๆกูช่วยได้วิ่งตรงๆ
มาแล้ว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 เอามาแล้วเอามาแล้ว
โอเคเอามาแล้วเอามาแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวกูสวดไอ้แล้วบอสเดี๋ยวกูจัดการเองตรงนี้ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนบอส
เลยเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตูแล้วไปเลย ผนึกเงาแปดแท็ก
บอสไปช่วยเพื่อน
ไปเลยแหบอย่าหยุดอย่าหยุด
โอเคโอเค
บอสไปช่วยเพื่อนกูจัดการเองคนเดียว
แหบอย่าหยุดอย่าหยุด
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนบอส
ผนึกเงาแปดแท็ก ไปเลยแหบอย่าหยุดอย่าหยุด
ช่วยเพื่อน
โอเคโอเค
บอสไปช่วยเพื่อนกูจัดการเองคนเดียว
แหบอย่าหยุดอย่าหยุดไปเลย
โอเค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 
อยู่กูแล้วอยู่กูแล้ว
ยอดแล้วเดี๋ยวหายา
อยู่กู
โอเคผมไปสวดต่อ
เอ๊ะ
กูไปเทรดแล้วกูไปเทรดมาแล้ว
โอเคเจอยาแล้ว
กูสวดไวโคตรสวดไวโคตร เราเขาเรียกว่าเราเป็นตัวซับตัวซับ
จ้าเอ๋
ตรงนี้มียานะเผื่อ
จ้าเอ๋
ต้นน้ำไปพี่วิ่งยาว
กูถืออยู่บอสกูถือน้ำอยู่ถือน้ำอยู่
จ้าเอ๋ ต้องรอด
เอาไปวางไว้กลางลานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้
ได้อะไร
เฮ้ยไปแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วเยเดอร์
หวยบอส พิธีด้วยนะขอพิธีด้วยนะ
ดูเลือดกูยังเต็มเลยอะ แต่มันเขินไปแล้ว
พิธีเพิ่มรอกูไปสวด
ใช่ใช่เซ็ต
อยู่กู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 
ไปเซตพิธีรอไปเซตพิธีรออ่ะรอกูไปสวดเสร็จตรงนี้ต่อเลย 90% แล้ว
โอ้
ดูอยู่ดูอยู่
ไอ้บอสดูท่าทางมันไม่มีคนทำพิธีเลยว่ะเราต้องไปทางบอลว่ะเข้าใจปะ
แอบวิ่งได้นะ
นั่นสิครับ
รอได้รอได้
ก็ดูจู้กันมันมากเลยอ่ะ
โอเคไป บอสไปกูไป
ร้อนมันร้อนเด็กมันร้อน
หากล่องก่อนพี่
แถวนี้นะยังมีตรงนี้มีตรงนี้มี
ตามไปพี่
นี่ออนปิงออนปิงหานั่นมา
เก็บกล่องอยู่พี่ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วผมอยู่ข้างหลังพี่ที่
ไปอีกรอบ
หา
สูง
ไปอีกรอบแหบยาวๆไปเพื่อน
ตะปูไปหาตะปูเดินขึ้นไปหาตะปู เดินขึ้นไปหาตะปู
วนอยู่ในบ้านนั้นนะ
สร้างรอยยิ้มอะไรอ่ะ
กำลังหาอยู่ครับ เจอพอดีครับเอาไปแล้ว
อยู่กับผม
ดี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 
กูอยู่กูอยู่กู
ปักแล้วสดแล้ว
กำลังจู้อยู่เมื่อกี้อะ
ไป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 
อยู่กูอยู่กูอยู่กู
เฮ้ยผีอยู่ตรงนี้ไอ้บอสมาเอาบอสมาก่อนแล้วบอสพันหนึ่งกับแปดแท็ก
เท่าไหร่ดูไม่ทัน
เอ้าเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยไอ้สัตว์เอ้ย
หนี
ไม่ผัดแม่งแล้ว
เย็ดเม แม่งมาวิ่งมั่วไอ้เหี้ย
หนี ฟาดหน้าให้ไป ปุ้ยไปผมรออยู่ ฟาดหน้าให้ไป พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่
กูแล้วกัน
พี่อยู่นี่ นี่
ก่อนแล้วนะไอ้เหี้ย ไม่มีคนตายเหรอ
ยังไม่มีคนตายยังไม่มีคนตาย พี่อยู่ปิง ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่
ใกล้เจ็บใกล้เจ็บ
โอเคโอเคโอเคกูจะกลับไปสวดต่อที่เดิม
พี่ปุ้ยเอ้ยพี่ฟุก
แล้วนะ โอเคโอเคโอเคกูจะกลับไปสวดต่อที่เดิมไอ้เหี้ยตรงนี้มี
ขอบพระคุณค่ะ
ปุ้ยเอ้ย
คนนะ
เฮ้ยอะไรวะ
พี่ฟุก เฮ้ยอย่า FK พี่ FK
โอ้ยเหี้ยมากเลย
โอ้ยไอ้ฟุกทำไรอ่ะยืนอยู่เฉยๆอะมึงอ่ะโอ้โหเพื่อนกำลังเล่นกันมันๆไอ้เหี้ย
พี่ปั๊มโอ้
มาแล้ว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 
โอ้ตาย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 
ผีวาร์ปผีวาร์ปครับ
เฮ้ยผีว้ามาหากูอุ้ยสวยแล้วกูสวยแล้วอุ้ย
มาหนึ่งเงาแปดแฉกตรงนี้มาหนึ่งเงา
กูโดนทีเดียวกูตายแล้วไอ้เหี้ย
หนึ่งเอา
มาดิดอก
กูหนึ่งเงาแปดแฉกอยู่ตรงนี้วิ่งผ่านได้เลย
ผนึกอีอะไรแล้วกูจะตายอยู่แล้ว
คนต้องการยา
มันเราแปะแจกเหี้ยแล้วกูจะวิ่งเลย
พี่ฟุกทำไมเนี่ยสารภาพ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วช่วยหน่อยเทหน่อย
กูวิ่งอยู่เนี่ย
อ๋อ
เทหน่อยโอ้โห
เอาน้ำไปกินเอาน้ำไปกิน
ห่วยเอ้ยน้ำเหี้ยแตกกันเนี่ย
น้ำเหี้ย
ไอ้สัตว์ โอ้
ตายไปแล้ว
ห่วยเอ้ย
กูไปละเฮ้ยไอ้แฮป
ชุบกูด้วยรอชุบกูด้วยดิ
ปันไปหนึ่งดอก
รอชุบกูหน่อย
ถอย
เหี้ยเอ้ยไปไม่ได้
นี่ตรงนี้มีแถบตรงนี้มีแถบลุกหนึ่ง
ผมไปช่วยไปพี่ ดู
ห่วย
จังหวะ
แล้วสองคนนี้มั่วว่ะ
เอ้ย
อีกครึ่งจังหวะไปอีกหนึ่งดอกขมอน ผนึกเอาไว้แจกแปดแฉกไม่ทันว่าบอสโทษทีน้องชาย
เวยผนึกว่าวด้วยผนึกว่าวมันผนึกว่าวไอ้สัตว์
อ๋อ
เวยบอสก็เลยยังตาย
ไอ้บอส ไอ้พี่กูพลาดเองน้องชาย
ทีมทำเวกันอยู่เนี่ย
ดีดีดี
อะไรวะเนี่ย
ดีดี
ยามอยู่พยายาม
ผนึกเงาแปดแฉก
บอสมันตามไอ้ฟุกอยู่
มันทิ้งอีกแล้วพี่
โอเคมีคนหยิบไปแล้วน่ะ
หยิบมาชุบแล้วหยิบมาชุบแล้วหยิบมาชุบแล้ว
พี่แหบบ้าง
ชุบหน่อยชุบหน่อย
ดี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 
เดี๋ยวเหมือนไม่ได้วะเนี่ยโอ้โหอีดอกเอ้ย
ไอ้มา โอ้ยเอ้ย
เวงเดี๋ยวกูไปช่วยเอง
ผมแตกแทนด้วยนี่
ไม่ได้ เว้ยไอแหบแตกอีกโอ้
คอกูซะ
ไอ้บอสชุบผีทั้งวันอะชื่นชมให้สมฤทัยบอสไปชุบเขาสองคนไป
ไป โอเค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 ผมกำลังไป
เวงเฮ้ยเอาแล้วกูไปก่อนแล้วล่ะ
มึงกด แล้วกำลังจะสวดอยู่แม่งมาหากูเฉย
คุณพี่ปุ้ยอยู่
มา
สุดยอดพี่ชาย
ไอ้บอสแล้วกลับไปชุบไอ้แหบกูจะสวดต่อ
ว้า
โอเคโอเค
ว
หายาพี่ปุ้ยแบบ มาเอาตรงนี้พี่ปุ้ยวิ่ง
ฮะ เฮ้ยตรงนั้นมีวิญญาณตรงนั้นมีสายสิญจน์กูวางกลางสายสิญจน์ไว้
ผมปิดแล้ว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 ไปปิดแล้วปิดแล้ว
กูกลางสายสิญจน์ไว้ตรงนี้
วิ่งเลยพี่ผมปิดผ้ายันไว้
โดนมันหนึ่งเงาแปดแฉกไปว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูเซ็ตตรงนี้ให้กูเซ็ตตรงนี้ให้
แม่ มันโดนมันโดนมันโดน
รูปผีนะครับ
มาตามใครอ่ะ
มันตามกูอยู่ข้างล่างกูมีสปินไม่เป็นไรกูมี stamina เยอะ stamina กูมีเยอะ
โอเคโอเคโอเค
E Q
ผมสวดต่อผมสวดต่อ
E ตรงนี้มีแถบม่วงตรงนี้มีแถบม่วง
เอาแล้ว
อายามต้องไปช่วย
มันตามกูมันตามกูยามอยู่ไหน
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
แดกกระทิงแดงขวดที่สองห้ามดื่มกันวันละ2 ขวดไปเจอกัน
ดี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 
เร็ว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 
ตรงนั้นมีแถบพี่ปุ้ยตรงนั้นมีแถบเห็นไหมสีม่วงๆอ่ะนั่นติดแล้ว
โดนมัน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 โดน
เอาน้ำสาดเอาน้ำสาดกูไปละกูลงท่อแล้วนะจ้า
หายาให้
เจอกัน
ไว้
ก่อนโว้ยหาของให้อยู่กูเดินไปที่
เอ้ยบอสวิ่งสวนไป
อ้าวผ่านหน้าแกง
กูกำลังทำพิธีจุดที่ 3โปรดทราบ
นี่ไง วิชานักเลงเคี่ยนตี
ทำพิธีจุดที่ 3โปรดทราบ
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคตรงนี้
นี่ไ
ได้ที่หนึ่งได้ที่
ขัดตะปู
งนักเลงเคี่ยนต
แล้ว
หลุดแล้วบีอกนะตรงนี้สำคัญ
หนุมานฟาดแส้
หายาแล้วกัน
มากหลุดแล้วบอกนะกูทำจุดที่3อยู่
หลุดแล้วครับหลุดแล้วมันไม่สนผมพี่มันทิ้งไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมาหากูแล้วเย้ย มาแล้วเจอกระทิงแดงพอดีไอ้เหี้ยมาดิ ห้ามดื่มก็2 ขวดกูซัดไป3 ขวดแล้วเจอกัน
สวดไหมเนี่ยวันนี้
เฮ้ย
ลงร
เฮ้ยอยู่กับผม
ู
ไอเด็กคนนี้มันแปลก
สวดอยู่สวดอยู่ สวดอยู่สวดอยู่
เอาละ
โอเคโอเคโอเคเฮ้ย
กูมันนึก
ปิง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 อยู่นี่
ไอ้เหี้ย ไป
อยู่นี่อยู่นี่
ทำพิธีก่อนแหบไอ้สัตว์ไปทำพิธีก่อนแหบไปสวด
ผีไม่เอาแล้วผีไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
กูโดไปจูไป
ปล่อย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 ไอ้ฟุกปล่อยไอ้ฟุกทำพิธีก่อนในห้องนี้
มันทิ้งผมอีกแล้วพี่
ไอ้เหี้ยไม่มีใครสวด
พี่โยผมพี่โยผมผีปิงผีปิงปิงผี
เฮ้ยสวดหน่อยสวดหน่อยเร็ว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 
สวดต่อผมสวดต่อผมสวดต่อเสร็จแล้วเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวกู
โอเคกูไอ้บอสไอ้แหบเสร็จแล้วมาช่วยกูสวดต่อตรงนี้
ร้อน
มันร้อนมันร้อนไอเด็กคนนี้มันร้อน
โอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
50% ไอ้แหบมาช่วยกูแหบมาช่วยกู
ไอเด็กคนนี้มันร้อนมันไปแล้วมันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้ว
ได้
เฮ้ยมันทำกู
อุ้ยมันพี่หลงทางอยู่
มันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้วไอเด็กคนนี้มันทิ้งแล้วเห็นป่ะตรงเนี้ย
ยัดแม่
เห็น
เรื่อง
เออ
แต่ว่าผมต้องไปไกลอ่ะไปหา
กูน้อยมากช่วยหน่อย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 
โอเคไปพี่ไปพี่
กล่องก่อน
ดีครับ
เอามา
อยู่กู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 
เขาเฝ้าโซนว่ะเดี๋ยวต้องหา
พยายามจะลากมันหลุดจากโซน
ไหนยาวะโอเคเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไปหากล่อง
อย่าตายนะ
ไม่แหบรอดอยู่
ไม่ซวยไม่ซวยมึงไม่เจ็บมึงยังไม่เจ็บ โอเค
กูผนึกอยู่กูผนึกแล้วกูผนึกแล้วแหบกูผนึกไว้มึงวิ่งเลยทิ้งไปเลย
เลือดกูเกือบเต็ม กูได้กล่องทองกูได้กล่องทอง
กูตัวต่อกูตัวต่อกูตัวต่อกู
เสียงไล่ผมอยู่
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอที่สวดแล้วนี่ที่
รักตัวต่อ
กูเจอทูบปิงมาปิงมา
สวดสุดท้ายอยู่นี่ครับ ปิงไว้แล้วปิงไว้แล้ว
ถ้ามึงจะไล่ขนาดนี้กูเข้าตุ่มเลยละกัน
โอเคโอเคโอเคทราบเดี๋ยวกูไปเซตอันที่ 4ไว้เผื่อไว้ก่อนเผื่อ
นั่งสวดอยู่ 70แล้ว 70แล้ว
สวยสวยสวยผีตะตันผีตะตัน
ไว้ก่อน เดี๋ยวกูจะสวด
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออวิ่งยาวมา
เดี๋ยวกูไปเซตอันที่ 4กูไปเซตอันที่4ก่อน
ตรวจเสร็จเดี๋ยวเราหายเจ็บ
กูรอช่วยอยู่
ใช่ใช่ใช่มันกลัวที่สวดอันนั้นเว้ยแต่ถ้าเกิดว่าเราทำอันนี้ไปมัน
มันไอ้นี่มันหายตัวมากู
แปลกๆแล้วว่ะ
ตายแน่มันตามันเหลือกมันตาเหลือกแน่นอน
ทางเดินไปตุ่มผม
หากล่องทองตอนนี้ทุกคนหากล่องทองไงนะ
ทางเดินไปตุ่มผมทำสายสิญจน์ใหม่นะพี่ฟุ๊ก
อยู่กู
โอเคขาดแต่ตะปูจุดที่4หากล่องทองอย่างเดียว
บ้านพี่เล็กจุกเด็กน้องๆ
เฮ้ยผมสวดต่อจะเสร็จอยู่แล้วผมขอสวดก่อน
โอ้
จัดเลยน้อง
อ๋อ
ยกูเอาไปสวนนะไป
ชาย
ไล่ผมอยู่ตรงนี้
สวนนะ กู
90 แล้วส่วนนี้90 แล้ว
ฝากตะปูอันสำรอง
เฮ้ยเรื่องกูจะหมดแล้วไอ้บอสโอเคมัน
จริงป่ะ 90แล้วเหรอ โอเค
มันไม่มามันไม่มามันกลับห้องมันกลับห้องมันกลับห้อง
กลับไปมันกลับไปขอย้ำมันกลับไป
มันกลับห้องเลยไหน ให้กูสวดทางนี้ก่อนแล้วกัน
เสร็จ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 
โอเคไอ้สัตว์เอ้ยมา
ไอ้ศาสตร์ตามมึง
เอ๊เราหายเปียก
มึงเจอเฮ้ยมันอยู่กับกูมันอยู่
แล้ว
โดนแน่
กู มันอยู่กูอยู่กู
โอเคมา
อยู่กูอยู่กู
มาแล้วลูกประคำ
ตามมึงแล้วไอ้เวน
กูมียา กูถือยาวิ่งอยู่ไม่เป็นไรอุ้ย stamina จะหมด
รอตรงกลางเด้อ
มันโดนกับดักโดนน้ำกูสาดไปด้วย
รอตรงกลางลากมาตรงกลางเลย
มันโดนทั้งน้ำโดนทั้งกับดัก
ลากมาตรงกลางเลยโยนของรออยู่ตรงกลาง
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ
ตรงมาเลยตรงมาเลยแอบรออยู่แอบรออยู่
โอ้ยเหี้ยเลย
เอาเลยเอาเลยตรงมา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 
วิ่งตรงนะวิ่งตรง เสิร์ฟไปเฮ้ยรอโลมันหมดรอโลมันหมด
เฮ้ยมันเปิดโล่มันเปิดโล่มันเปิดโล่
รอบนรอบนรอ เออมันร้อนมันเริ่มร้อนมันเริ่มร้อน
อย่าหนีมึงอย่าหนี มึงอย่าหนี
ไอ้นู่นนี่มันนี่มันเริ่มร้อนอย่าวิ่งตามไปก่อนใจเย็นเออ
มึงอย่าหนี มึงกลับมาดิเอาเลยเอาเลยเอาดิเอาดิดิ
มันเริ่มร้อนมันเริ่มร้อนเออมันเริ่มร้อน
กลับมาดิกลับมาดิ
มันโดนฟาดตั้งแต่ 2เครื่องมานานมากจนเกือบตายแล้ว
มึงอย่าไปไหน มึงอย่าไปไหน โดนนะครับผมแตก
ร้อนไปสาบส่งวิญญาณ
นะฮะ ก็บอกแล้วว่าอย่าให้กูต้องเอาคืน
ผีหนีคนก็วันนี้แหละ
นะครับผม
อารมณ์เหมือนผีเข้าวัดอ่ะ
ผีเราแม่งผีไซโค้งเลยอะเมื่อกี้มาเจอพวกเราถือไม้เรียวสี่คน
พอเอาคืนได้มันกลายเป็นเกมตลกเลยนะเชื่อไหมชัด เชียดเคผีแล้วห้าวด่านบึงเหนียวว่ะผมไม่ค่อยชอบด่านบึงนะ มันเล่นยากเหมือนกันนะแชท
มีน้ำตรงกลางหนึ่งเฮ้ย กล่องทอง
อย่าลืมโยนของทิ้งด้วยนะครับ
ใช่เปิดกล่องแล้วต้องโยนทิ้งด้วยนะหยิบมาโยนอะไม่งั้นมันไม่เด้งไม่งั้นมันไม่ respawn อ่ะ
ลุก
โอเค
ปิงปิงปิง
เดี๋ยวทูบครับโอเคกำลังไป
ไอ้เหี้ยจุดสวดตรงนี้โคตรหัวคุยเลยว่ะ
ทิ้งไว้เลยพี่
เฮ้ยกูมันทำทำลายอยู่พอดีเจอกู
ขอตะปูตรงนี้
เจอจุกเด็กกูนะอย่าซ่านะกูจุกเด็กนะกูจุกโอ่งนะเจอกันนะกูไปก่อนนะ เฮ้ยพี่ปุ้ยใครวะเนี่ยหลังเดิมหลังเดิมบอสหลังเดิมหลังขวา
ไอ้เหี้ยมันมาเจอกูเลยเนี่ยไอ้สัสมันพังประตูยับเลยกูไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันไป
พี่ถอยหลังมาเลย
ตรงนี้มียาบอสฟุกตรงนี้มียาบอสฟุก
เฮ้ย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 อ่าแน่เรียบร้อยติดยันไปดีไอ้น้องชายยันไปดีไอ้น้องชาย
ไปฟาดซ้ำไปหนึ่งทีละกัน
เฮ้ยแบงค์ไอ้บอสบอสเข้าประตูนี้ได้เข้าประตูนี้ได้บอส
เฮ้ย
เรียบร้อย
วะ
โอเคตรงนี้มีตะปูแล้วตรงไหนไม่มีตะปูมั้งกูถือตะปูอยู่น่ะ
อยู่นี่ปิงละปิงละปิงละ
ช่วยสวด
บอสบอสบอสขึ้นซ้ายขึ้นซ้ายมาได้เลยมี
ไปบ้านกูไอ้บอสเหรอ
stamina นะ
พี่ชาย
เออ
สวดอยู่สวดอยู่
มี stamina มี stamina ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยไม่ได้หยิบ
ผมกินไปละขวดมันตั้งไว้ที่เดิม ของหมดมันไปช่วยเปิดกล่อง
อันนั้นแน่จุกฝั่งนี้ก็ได้ครับว่าไงล่ะ
70% อุ้ย
อุ้ยโทษ
ผีอยู่ไหนวะ
ยังไงกูว่าแล้วมึงสวดพลาดไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเลย
ไปแล้วนะ
กูทิ้งตะปูนะกูทิ้งตะปูนะ
เอาจริง ดูทิ้งเลยพี่เดี๋ยวผมตัวต่อย
หน้ามันขาวหน้ามันขาว ผีอยู่ปิง ผีวาร์ปผีวาร์ปไปโผล่หลังคนผีวาร์ปผีวาร์ปไปโผล่หลังคน
อุ้ยผีว้ามาหากูไอ้เหี้ย
ทูบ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  หาทูบไหม
โอ้ยผีมันเปิดโล่ไอ้สัตว์โดนแน่
มีขาดสองอันเลยจริงก็ปิงก็เลย
อุ้ย ผีมันโล่อยู่เลยว่ะ โล่ มันนานมาก โล่มันนานมาก
ทูบอยู่นี่ทูบอยู่นี่
ไม่เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตามหลังอยู่ ฟาดแล้ว
โอเคโอเคโอเคสวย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 
ฟาดแล้ว
ขึ้นขวาแหบขึ้นขวากูรออยู่ก็เอาไปก่อนหนึ่งดอกท้วนกระบวนการใครเปิดกองระวัง
มีทุบจ้า
โอ้
โอเคกูได้ทูบมาแล้วกูกำลังทำพิธี
ไปละเจอกัน
มันไม่มาไม่มาไม่มาถอยถอยถอย
เชี่ยมาหากูปะเนี่ย
เฮ้ย ปล่อยก็เหี้ย
กูเจอตะปูอีกอันนึง
ตื้อเลย
กูกำลังทำเสร็จอีกอันนึงนะ
สวดอีกเครื่องอยู่ครับ
สวดเลยสวดเลยสวดเลย
สวดด้วย ผมสวดจุดนี้ต่อเลยด้วย
สวดทั้งสองจุดไปเลย หลุดยังเนี่ยหลุดแล้วบอกนะมันหลุดจุกอยู่เปล่า
พี่ตามผมพี่ตามผม
โอเคพูดไว้ถ้ามันหลุดบอก เราสวดสองเครื่องอยู่ตอนนี้
เรือบอม
อ้าว หลุดต้องพูดนะ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
เรียบร้อยเหลือตรงไอ้แฮปเหลือตรงไอ้แฮป
อยู่กับผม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 อยู่อย่างงี้
โอเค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 เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูตรวจต่อให้ จุกหนีไปแล้วโอ้เราเจ็บสี่แล้วว่ะ แล้วเราตรวจเสร็จเดี๋ยวเรื่องเราได้อุ้ยเจอยา เอาละไอ้สัตว์
หายไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
มอง เจอ
ไอ้ยา
ไม่เป็นไรว่ามันตายไปแล้วเงียบกิ๊บเลยว่ะเฮ้ยมันตายเงียบว่ะโคตรเหี้ยเลยอ่ะมันปิดไมค์เนี่ย
เออ
โอ้โหตายไม่แจ้ง
โคตรเลย
อะไรอะ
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 เราเงียบเลย เฮ้ยมันเป็นไรวะ
กับ
เราเงียบเลย เฮ้ยมันเป็นไรวะ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
stream ดับเหรอฮัลโหล stream ดับเหรอ
ฮัลโหล เอ๊ะฟูมันเป็นไรวะคอมดับเหรอ
ไอ้เหี้ยมันเฝ้าเลยมันเฝ้า
มันยืนเฝ้า
มาแล้วครับมาแล้วครับพี่ผมไอ้นี่พี่มันกระตุกมากเลยเมื่อกี้ผม
หาทำจุดอื่นมึงหยิบธูปไปดิไม่มึงหยิบมึงก็อย่าไปยุ่งกับมันมึงหยิบธูปไปดิมันเฝ้ามันเฝ้า
เน็ตผมไม่ดีพี่
ถ้ามันเองอ่ะ
ไม่เน็ตไม่ดี
กูหยิบธูปไปหาจุดอื่นหาจุดอื่นหาจุดอื่นไปหากล่องทอง
มันเฝ้าศพ
เชี่ยมันรีบผมพี่
ไปหามันเฝ้าศพไปปุ๊บไปหากล่องทองหาตะปูมาอีกอันหนึ่งรู้เรื่องเลยมะ
เดี๋ยวผมจะสโมกหน้า
ไอ้เหี้ยมันเฝ้าไอ้ฟุกจริงๆยังไงมันก็เฝ้าต้องหา
กูหยิบมาแล้วกูหยิบมาแล้วกูหยิบมาแล้ว
ชุบกูด้วย
กูหยิบมาแล้ว
ตัวต่อแล้วตัวต่อแล้ว
มาฟันมันหน่อยดิเรื่องกูเยอะไม่เป็นไร
ตัวต่อแล้วตัวต่อแล้ว
ไปสวดต่อ
เปิดไทยเลย
ไอ้ฟุกเดี๋ยวเต็มตัวฟื้น
ไปเฝ้าเครื่องไปเฝ้าเครื่อง
มันแค้นมึงมากเลยว่ะไอ้เหี้ยเอาหน่อยอย่าตายนะ
มาไปเฝ้าเครื่องไปเฝ้าเครื่อง
อยู่ผมอยู่กับผม
ก็มัน
มาแล้วมาแล้ว
อยู่กับผม
ไปเฝ้าเครื่องกูหาตะปูดิวะก็หาตะปูดิกูพูดอยู่เนี่ย
ผมมันเฝ้าเครื่องเลยเว้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น bro
กำลังเปิด ใจเย็นใจเย็นกำลังเปิดกำลัง เปิด
yo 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 my brother calm down
นี่ ไงไอ้สัตว์ ไป
เอาตะปูไปแล้วเอาตะปูไปแล้ว
เอาตะปูมา
เออลืมไปว่าจะบอก เสียงไม่ได้เซฟไม่ได้หรอก
จุดนี้ตรงทองอ่ะนู่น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 ปิงแดงปิงแดง
ถ้าผิวกันขนาดนี้ จัดให้อยู่
ยังอยู่นี่ผียังอยู่นี่ผียังอยู่นี่
โอเคผีอยู่นู่นไม่เป็นไรเออแล้วเราสวดตรงนี้เลยไอ้แหบมึงไปดูผีตรงนู้นไปที่เหลือมาสวดตรงนี้
ผมดูอยู่ดูอยู่
เอาละ triple triple สวด
เออ
triple สวด
ที่เหลือมาเฮ้ย
triple ไอ้เหี้ยเกลือ
ผมสวดแล้วผมสวดนี้ต่อแล้ว
ตัวเลยตัวเลยตัวเลย
เอองั้นมึงไปสวดตรงนู้น
เออเกลือ
ผมสวดแล้วผมสวดนี้ต่อแล้ว
ตัวเลยตัวเลยตัวเลย
เอองั้นมึงไปสวดตรงนู้น
เออ
อันนี้60 70 แล้ว
ฟาดไปแล้ว ดี
ดี
ผมไปสู่ที่เดิมต่อ
ดีมากน้องชายแอบมาไปหามึง
มันไปหามึงมันมาสู่ตรงนี้ทำมันมาตรงนี้มันสู่ตรงนู้น
มันรู้มันเริ่มร้อนแล้วมันรู้ว่าพวกเรากำลังจะลุมถึงหน้ามัน
ใช่
ยังอยู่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 
เออ
เดี๋ยวไอ้บอสเดี๋ยวพี่มาดึงตรงนี้ไว้ให้บอส
มันฟ้าสองที่ไม่ได้มันฟ้าสองที่ไม่ได้
น้องชาย easy
ท่องเรื่อยๆท่องเรื่อยๆ
พี่มาดึงตรงนี้ไว้น้องชายถอยมา
เออ
กด
มันฟ้า
ได้เลยนะ
โยมาเลยพี่ชาย
สองที่ไม่ได้
ไอ้บอสทางขึ้นไป hallway คือกูวางยันไว้แล้วนะ นี่บอสขึ้นได้เลยเออแอบตัวรัวๆ
เอ้ยโอเคเดี๋ยวกูไปสวดตรงนี้
อยู่นี่อยู่นี่
ต่อ
ไม่ตามผมเดินตามเดิน
เอาน้ำมนต์ไปเอาน้ำมนต์ไป อเลนตุสังคลาเอวะเมวะอิโทจินนังอิตานังอิตราปรังตังตี
ไปนั่นเดินกลับไปหาพี่
มันไม่ทันดีมันถอนไม่ได้
วิชิตังตุมหังเอาตายแล้วไอ้เหี้ยแหบวาบวาบวาบ
ถอนอะไรไม่ทัน
อยู่กับผม
สวดเสร็จหรือยังอ่ะตรงนั้น
ไอเด็กคนนี้
เฮ้ยใครสวดเหี้ยอะไรเนี่ยลุก
อยู่กับผม
โอเค ไอ้ฟุกหาจังหวะไปช่วยไอ้แหบได้ไหมอ่ะโอเคงั้น
เฮ้ยอยู่กับผม
โอ
อยู่
ฟุกจุก
เคโอเค
กับผมอยู่
ไปไอ้แหบมันฟื้นเองได้ป่ะไอ้แหบมันยังไม่ตายใช่ไหม
ได้ครับแต่ว่า80 วิพี่
ยังอยู่กับผมยังอยู่กับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากำลังจะสวดเสร็จแล้วเราตื้อมันได้สวดเสร็จแล้วเดี๋ยวกูไปช่วยไอ้แหบเอง
รับทราบรับทราบผมเอาประคำมาแล้ว
โอ้ย
ไปพี่
ตั้งอยู่ตรงนี้พี่ประคำเห็นปะ
อีก 90 วินาทีเองอะ
โอ้ติดยันไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ้ยมาเทรนหน่อยกูจะไปช่วยไอ้แหบ ยาอยู่เอ้ย
ปาทู มันแต่งกูไอ้เปรต
ผมฟาดมันอยู่
ฟาดไปฟาดไปฟาดไปไอ้แหบกำลังไอ้แหบเดี๋ยวกูชุบละ
มันสับไปตรงที่แพทย์ตาย มันเป้าอยู่เงี้ยปิงอ่ะมันยืนเป้างึกกักกึกกักกึกกัก
Q
งึกกักกึกกักอยู่
E
ไม่เป็นไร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  ชุบไปแหบแล้วชุบไปแหบแล้วชุบไปแหบแล้ว
งึกงักฟาดไอ้
90%
ชุบไปแหบแล้ว 90% ไปทางนู้น
Q Q Q
ตามผมตามผมกลับไปนู่นไปนู่นไปนู่น
ดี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 กูสวดตรงนี้ต่อเลย
ไปปิงไปปิง
ใน8
เฮ้ย มาดิเฮีย
7
กูเลยจะตายกูเลยจะตายช่วยหน่อยช่วยหน่อย
6 5
กูเลยจะตายช่วยหน่อยช่วยหน่อย
5
สตันสตัน
4 3
ดีดี
2 1 ไป
มาไอ้สัตว์
มา
มาดิเรียบร้อยแล้วมึงกลับมานี่มึงกลับมานี่
มา
มึงมานี่ไอ้ช่วยแหบแล้วช่วยแหบช่วยแหบ มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่อีดอกมึงมานี่อุ้ยเฮ้ยกูจะตายว่ะกูจะตายว่ะเฮ้ยเออกูจะตายกูจะตายเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
ยืนอึ้งอยู่ยืนอึ้งอยู่ยืนอึ้งอยู่
อ๋อเรื่องกูเด้งมาแล้วนี่หว่าโอเค
ไอเนตนาลีหัวเราจัดการมาได้เลยพวกเรา
มาดิมาดิ ไอ้สัตว์
ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธใจเย็น
ไอ้สัตว์ไอ้ถอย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 ไม่มีอาวุธถอยก่อน
รอ stun อยู่รอ stun อยู่
กูถอยก่อนกูถอยก่อน
เฮ้ยมันหนีมันไปคนละทิศคนละทางรอ stun อยู่รอ stun อยู่
วิ่งมันวิ่งเลย
โอ้โหแปลกๆแล้ววะ
วิ่งมันวิ่งไปหมดเลยวะทำไมตรงนี้
เราห้าวอ่ะเราห้าวอ่ะครับเราห้าวอ่ะตอนแรกเราห้าวเกิน หลบโจอะ หลบโจอะ
หน้าขาวหน้าขาว เอามาเข้าตุ่ม
เฮ้ยไอ้บอส
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรเราไอ้สัตว์เอ้ยแม่
เฮ้ย
เหี้ยเอ้ยเย็ดแม่อะไรวะ
ผมล็อก
สาดเข้าไปดิมันจะได้รอด
โอ้
มันจะได้รอดจะได้เล่าจะได้รอดเฮ้ยกำแพงข้าม
หาของ ไอ้เหี้ยของขึงไปไหนหมดวะสัตว์เอ้ย
อยู่นี่ อยู่นี่ อยู่นี่เดี๋ยวลูกประคำผมขอนะ
เฮ้ยเด็กมันมาเด็กมันมาเฮ้ยเด็กมันมาว่ะเด็กมันมาว่ะเฮ้ยเด็กมันมาว่ะตันไปก่อนเอาตายคาสตันเลยตันไปก่อนเอาตายคาส้ตันเลย
ห่วยเอ ยตายไวเกิน
ตายคาสตันเลย
ตายไวเกิน
เรียกว่าโดนนวดตั้งแต่2
ตายไวเกิน
เออโอเคอันเนี้ย
เครื่อง
โหดเกินว่ะใครมาเจอกับเราก็ต้องตายไปหมดอ่ะพี่
โอเคอันเนี้ยก็ไม่ยากอะไรวะ
คิดถึงหลวงพ่อเควินเลยว่ะมือปราบผี
ยากอะไรวะ
กดมาก็ร้องระงมจะกล้ากดกันไหมครับเนี่ย
เฮ้ยมึงอะแหละดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่าว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีกนี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยังกดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปและเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆเองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะยังไม่มี ID TWITCH ใช่ไหมก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียวไปแล้วเว้ย